เสื้อลักษณะเกาะไหล่แบบนี้นะคะ เวลาลูกค้าใส่อาการที่นะคะ ใช้โค้งสี่เส้นก็ได้ไม่ผิด แต่ว่ามันต้องปรับด้ายให้สวยนะคะ เสื้อลักษณะเกาะไหล่แบบนี้นะคะ เวลาลูกค้าใส่อาการที่จะมาแก้มากที่สุดก็คือ อกหน้านะคะ อกด้านหน้าและอกด้านหลังเหลือนะคะ จะมาแก้เยอะที่สุดเลย ทีนี้เราก็เลยจะเก็บนะคะ ด้วยการเก็บเฉพาะชิ้น อกหน้า เก็บจากวงแขนเข้ามาขีดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเลาะเข็บใต้วงแขนแบบนี้เพื่อเข้าใหม่นะคะ งานตัวนี้เขาจะใช้ด้ายโพ้งอย่างเดียว ปรับด้ายโพ้งก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะงานเย็บออกมาก็เลยจะเป็นแบบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เป็นงานซื้อก็จะประมาณนี้แหละ เลาะออกมาหลุดแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะเย็บเข้าไปเลยนะคะ เย็บเสร็จแล้วเราก็ไปโพ้งให้เรียบร้อย เย็บเสร็จแล้วไปโพ้งมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือด้ายโพ้งของเราเนาะ เปรียบเทียบกับของเขาเห็นไหมคะ ใช้โพ้งสี่เส้นก็ได้ไม่ผิด แต่ว่ามันต้องปรับด้ายให้สวยนะคะ ให้ทีหน่อยนึงเนี่ยเขาจะได้ใส่แล้วมันคงทนหน่อย ตรงคอหน้าเราก็ย้ำนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้กระดูกของรอยต่อเนี่ยมันทิ่มลูกค้านะคะ เวลาใส่เดี๋ยวจะเสียดสีแล้วลูกค้าจะรำคาญ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ